มานะครับนี่เราจะมาย้อมเป็ดกันนะครับมานี่เป็ดสิบตัว มาครับเราตามน้ำ ต้มน้ำไปแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับเราใส่ไป โปยกั๊กผิวส้มจีนอบเชย แล้วก็ขั้นตอน ที่ต่อไปคือเราจะใส่ ชะเอมแผ่นนะครับนี่ครับชะเอมแผ่น เราใส่ลงไปด้วยนะครับมาครับ ใส่เลย นี่ชะเอมแผ่นนะครับเขาเรียกว่าสิบตัวคือเราจะก็ใส่ประมาณสิบแผ่นเหมือนกันแผ่นละหนึ่งตัวไปเลย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบนี่ใส่ไปสิบแผ่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คืออันนี้เลยขาดไม่ได้เลยคือ น้ำส้มสายชูของเรานี่เองนะครับเทต่อเลยครับใส่ไปพอผมไม่ต้องใส่เยอะนะครับ กะเอานะครับ จริงๆจะใส่ในกระบวยสองกระบวยก็ได้ครับนี่ครับผมกระบวยจะอยู่อย่างนี้ นี่ประมาณนี้ สองกระบวย ผมกะเอานะครับมาครับ ต่อด้วยอันนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือแบะแซนะครับที่ผมใส่ไปในกำหมูแดงนะครับนี่เพื่อนจำได้ไหมครับ นี่ เราจะตักใส่แบบใส่แบบเยอะๆไปเลยครับใส่ใหญ่ๆไปเลย นี่ชิ้นประมาณนี้เลยนี่ เอาไปแบบนี้ไปเลย นี่ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เรารอน้ำเดือดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาย้อมเป็ดกันเลย วัตถุดิบก็คือมีแค่ ไม่กี่อย่างนะครับมีเป็นอบเชยชะเอมผิวส้มจีน แล้วก็ โป๊ยกั๊กนะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูกับเบะแซนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือนี่ครับผมสีผสมอาหารเหมือนเดิม ที่ขาดไม่ได้คือเราจะ ใส่ลงไปเพื่อให้สีมันดูแดงๆขึ้นนะครับมันจะออกสีมันจะออกแดงส้มนะครับไม่ใช่แดงเข้มนะครับ โอเคแล้ววันเรารอ น้ำเดือดนะครับรอเลย นี่หลังจากที่น้ำของเราเริ่มเดือดแล้วนะครับเราใส่สีลงไปแล้วนะครับไม่ต้องใส่ ให้มันแดงมากนะครับแดงประมาณนี้นะครับมันจะออกแดงส้มนะครับนี่ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดอีกนิดนึงอันนี้มียังเดือดไม่มากพอนะครับ เอาแบบเดือดเยอะกว่านี้นะครับ เรามารอดูกันเลยครับ ใกล้จะได้เวลาย้อมแล้วนะครับมาครับ นี่เป็ดของเรา มาครับผมว่าน้ำผมเดือดมากพอละมาเราจะมาเริ่มย้อมเป็ดกันเลยลุย มาครับนี่ เอาน้ำราดเข้าไปเลย ย้อมไปดูไว้นะครับ เพื่อไม่ให้สีมันแดงมากไปนะครับนี่สีมันจะออกเป็นแดงส้มนะครับ เราต้องใช้น้ำแบบร้อนๆเลยถ้าน้ำไม่ร้อนสีมันจะไม่ค่อยเร็วนี่ นี่เป็ดของเราเริ่มเป็นสีแล้ว นี่ประมาณนี้นะครับนี่เสร็จแล้วหนึ่งตัว นี่ประมาณนี้นะครับเป็ดจากสีขาวกลายเป็นสีส้มแดงแล้ว นี่เราก็มาตากไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ย้อมต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จสิบตัวนะครับ ย้อมกันต่อเลย นี่ประมาณนี้นะครับ ย้อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิบตัวนะครับ มาครับ เราดูกันเลย ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิบตัว แล้วก็หมูกรอบของผมอยู่นี่นะครับหมูสามชั้น นี่พามันดูใกล้ๆไปเลยครับว่าสีมันเป็นยังไง อันนี้พอเราย้อมเสร็จเราจะทิ้งไว้ประมาณคืนนะครับเราจะตื่นมาย่างพรุ่งนี้เหมือนกันเหมือนเดิมเหมือนกับหมูกรอบกับหมูแดงนะครับทิ้งไว้คืนนึง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ